You now. I need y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 ou.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาครับ เอาพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้อง มาครับ
Okay.
คือเก่าพี่น้อง เมนูคือเก่าเลยครับ นี่ครับตำถั่วพี่น้อง มีส้มผักพร้อมครับมื้อนี้ปลาทอดนะครับแคบหมูเนาะพี่น้องเอาครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องมาครับ มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ครับตำถั่วนะครับปลาทอดที่เก่าหน่อยพี่น้องมาครับใส่เลยครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับสุดคุยตำทั่วมึงพี่น้องแซ่บเลยพี่น้องส้มผักครับผักบุ้งหน้าบ้านน้องงามครับพี่น้องแคบหมูครับแคบหมูกรอบดีครับส้มผักคือเก่าครับพี่น้อง
Okay.
ซีมปลาทอดบ้างเนาะ แซ่บคือเก่าครับ แซ่บอยู่พี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านเฮาได้หยังกินแลงเนาะครับมื้อนี้ ทางบ้านฝนที่ตกอยู่นะครับมื้อนี้เนาะ มาพี่น้อง ดีครับมื้อนะครับ อย่างกรอบเลยพี่น้องแคบหมู เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ผมพี่น้องมื้อนี้เรากินข้าวนำกันนะครับอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้านะครับเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้เมนูนี่แหละครับตำถั่วครับ ส้มผักนะครับ ปลาทอดนะครับก็กินอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาสุดท้ายนี่พี่น้อง รับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะหรือว่ากดติดตามให้พวกเรานำแน่เนาะครับเนาะพี่น้อง เอา มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ